สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเราห่างหายไปนานเหลือเกินกับการ อย่าเรียกว่ารีวิวมังงะดีกว่าเรียกว่าการลงคลิปเลยดีกว่านะฮะที่เรา หายไปนานนะฮะมันมีสาเหตุอยู่แต่ว่าไม่สามารถบอกสาเหตุได้นะฮะแต่ว่าวันนี้ ยังไงมันต้องลง แหมรถวิ่งผ่านทุกไม่ถึงนาทีเชียวนะ นั่นแหละฮะก็คือวันนี้ยังไงมันต้องรีวิวให้ได้นะเพราะว่าผมเพิ่งได้Chain saw man นะฮะฉบับพิมพ์ใหม่มา สดๆร้อนๆนะฮะก็เลยมีความรู้สึกว่า คือตอนนี้ผมสองจิตสองใจมากเพราะว่านี่ผมขออนุญาตให้ดูรูปเล่มสักนิดนึงนะฮะ มันเป็นพิมพ์ใหม่ที่เรียกได้ว่า ซีลนี่ซีลมาแบบว่า เรียบร้อยมากนะฮะสวยงาม รูปเล่มบางเฉียบนะฮะแล้วก็ปัญหาหลายๆคนที่ ซื้อหนังสือของสยามอินเตอร์ที่จะได้เจอกันก็คือเนี่ยฮะ คือก่อนหน้านี้มันมีไคจูหมายเลข8ใช่ไหมที่เรียกได้ว่าเป็นหนังสือที่ กางได้ไม่สุดนะฮะกางคือเราเห็นเนื้อหาได้ไม่หมดแต่ว่าเนี่ยคือดูจาก ตรงเนี้ย นะฮะ หลบไฟนิดนึง เนี่ยฮะตรงเนี้ย เราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าเขาเผื่อพื้นที่ไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะให้เราสามารถแบบว่า กางหนังสืออ่านได้อย่างเต็มที่นะฮะ ซึ่งผมว่าเนี่ยเขาแก้ปัญหามาอย่างดีละ แต่ปัญหาที่ผมไม่อยากแกะก็คือในวันที่ผมสั่งซื้อ Chain saw man เนี่ย ผมได้ทำการก็พูดกันตามตรงว่าอ่านเถื่อน <laughs> คือผมซื้อก่อนแล้วค่อยไปอ่านเถื่อนนะเพราะว่าผมอยากรู้เนื้อเรื่องมากจริงๆนะเพราะเนื่องจากอนิเมะเขาทำดีมากสวยงามมากนะฮะดูดีทุกอย่างเลยนะทั้งเพลงทั้งภาพนะฮะ แล้วทีนี้ก็อยากจะรู้เนื้อเรื่องทั้งหมดก็เลย สั่ง Chain saw man เซตนี้ปุ๊บผมก็ไปอ่านเถื่อนปั๊บเพราะกะว่า มาของมาเนี่ยผมจะไม่แกะแต่ว่า อีกใจนึงมันก็อยากจะแกะนะฮะก็เลยอ่ะ ไหนๆถ้าจะแกะแล้วก็อัดคลิปไว้สักหน่อยดีกว่านะฮะผมไม่ได้ซื้อพร้อมบล็อกนะเพราะผมรู้สึกว่า คือผมไม่ได้เก็บบล็อกอยู่แล้วนะฮะก็เลยไม่ได้ซื้อบล็อกมานะฮะซื้อแบบธรรมดา840 บาทแล้วก็ได้ส่วนลด20 บาทเป็น820ประมาณนี้นะฮะรวมส่งแล้วนะ งั้นเราไปเอากรรไกรมาตัดกันเลย ผมว่าตอนที่ลงคลิปนี้นี่ Chain saw man อนิเมะจะจบหรือยังวะ ฮะ เดี๋ยวนะขอตัดแป๊บ เรียบร้อยฮะ ซีดีจนน่าเสียดายนะฮะดูแกะแล้วยังมีพลาสติกติดมืออยู่เลย นะฮะก็นี่ก็แกะออกมาแล้วนะฮะ เรามาดู รูปเล่มนะฮะ ข้างในสักนิดนึงก็เป็น Chain saw man เขียวๆนะฮะอันนี้เซ็ต800กว่าบาทนี่มันไม่มีการขีดแต้มนะฮะเพราะมันไม่ถึง 15% นะฮะลดไปนิดหน่อย นะฮะแต่ว่ามันก็ได้ราคาลดอยู่ก็ถือว่าดี เราไปดูภาพด้านในกันสักนิดนึงนะฮะผมไม่ได้มีพิมพ์แรกนะแต่ว่าไอ้คุณบอสมีนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายลงนี่เรามาดูให้เห็นกันชัดๆนะฮะ คือผมเห็นในรีวิวหลายท่านเขามักให้ดูตรงนี้กันนะฮะว่า คือในพิมพ์แรกอาจจะนะฮะคือผมไม่เห็นนะแต่ว่า พิมพ์แรกนะตรงเนี้ยที่เขาถมดำเนี่ยมันจะดำมากจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะแต่วันนี้เขาก็แก้ไขและให้เห็นรายละเอียดของภาพได้มากขึ้นนะฮะนี่ปีศาจโตเมโต้นะฮะปีศาจมะเขือเทศ คือผมอ่านแล้วแหละคืออ่านเถื่อนมาแล้วแหละเดี๋ยวขอดูสำนวนการแปลนิดนึง ผมว่าโอเคนะฮะ คือจริงๆแล้วเขาไม่ได้แก้ตรงที่มันแปลผิดสักเท่าไหร่นะฮะคือมันมีคำที่แปลผิดแต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นว่า จะหัวเด็ดตีนขาดแล้วเราจะอ่านไม่ออกอะไรขนาดนั้นนะฮะคือเราเข้าใจได้ในบริบทของเรื่องนะครับว่าพระเอกมันพยายามจะพูดอะไรนะฮะแต่ว่า คือเขาพิมพ์ผิดอะพิมพ์ตกดีกว่าไม่ใช่พิมพ์ผิดหรอกนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว โอ้ภาพสวยใช้ได้เลยไหนๆได้แกะแล้วเรามาดู กันให้ครบทุกเล่มเลยดีกว่านะอย่างน้อยๆก็ปกอะเนาะที่เราจะสามารถรีวิวได้ถอยกล้องสักนิดนึง เพราะว่าจะให้รีวิวเนื้อหาด้านในนี่มันก็ค่อนข้างจะเป็นการ spoil อยู่ ซึ่งผมไม่ได้อยาก spoil อะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็อยากจะให้คนที่อ่านแล้วมาแบบว่าพูดคุยกันมากกว่านะฮะเพราะว่า มันก็สนุกกว่าเนาะคนแบบรู้เรื่องพอๆกันอะไรประมาณนี้ ฮะเล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งนี่นะฮะ เป็นภาพของพระเอกนะฮะผมว่าผมน่าจะรู้จักตัวละครทุกตัวแล้วล่ะเพราะว่าผมอ่านมาไกลอยู่เหมือนกันนี่ เล่ม2ฮะ Power จัง เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่าเสน่ห์เหลือล้นเหลือเกินนะฮะ แล้วก็บทของนางนี่ก็เรียกได้ว่าช่วงท้ายนี่คือ นะพูดไม่ได้แต่คำในหัวมันพลั่งพลูออกมาแล้วแต่ช่วงกลางๆนี่ก็มีโมเมนต์กับพระเอกอย่างเยอะเลยนะฮะเรียกได้ว่า ผัวเมียเลยทีเดียวนะฮะประมาณนี้ดูด้านหลังซิเนี่ยฮะน้อง Power ที่ เขาไม่ได้ เรียกว่าอะไรอายกับการต้องเปลื้องผ้าขนาดนั้นนะฮะเพราะนางก็เป็นปีศาจแล้วเนาะ Chain saw man เล่ม2นะฮะ คือผมก็จะแกะทุกเล่มเลยฮะไหนๆมันได้แกะเล่ม1แล้ว ก็ไปเล่ม3 เล่ม3นะฮะอันนี้ ผมจำชื่อนางไม่ได้แต่ว่านางก็เป็น รุ่นพี่ของคุณอากินะฮะอาคินั่นแหละฮะ ก็โผล่มาอยู่ช่วงนึง ก็ด้านหลังนะฮะ คือรูปเล่มเนี่ยมันบางมากเลยนะฮะคุณผู้ชม มันบางกว่าหนังสือเล่มปกติเยอะนะฮะ เล่มก่อนเนี่ยแต่ว่าถ้าทุกคนสังเกตนะฮะมันจะมีตรงส่วนเนี้ยเห็นไหมเนี่ยส่วนเนี้ย มันจะเลยปกขึ้นมานิดนึงมันจะเลยสันไม่ใช่เลยปกเนี่ยมันจะเลยสันขึ้นมานิดนึงก็คือเขาแบบว่านะ QC มันไม่ดีอะแต่ว่ามันก็ให้อภัยได้เนาะมันเล็กๆน้อยๆนะฮะ ประมาณนี้เล่ม3อันนี้จะมีเสียงเพลงเข้ามาเป็นระยะระยะนะฮะเพราะว่าช่วงนี้มันงานเทศกาลแถวแถวบ้านพอดีนะฮะนี่ฮะคุณอากิอาคินะฮะประมาณนี้ เนี่ยก็จะเป็นเหมือนจะเป็นผู้ปกครองของพระเอกเลยนะฮะของพระเอกกับน้องพาวเวอร์นะฮะแบบว่า เหมือนคุณพ่อที่แสนดีอะไรประมาณนี้นะฮะคุณพ่อคุณพี่อะไรเงี้ย นะโดนแกล้งบ่อยด้วยผู้ชายคนนี้ นี่ด้านหลังซึ่งเขาก็ไม่ใช่หนุ่ม perfect อะไรขนาดนั้นนะฮะเขาก็มีปุ่มหลังที่ แสนเจ็บปวดอยู่เหมือนกันนะฮะ วางไว้นี่ก่อน เล่ม5นะฮะเล่ม5เล่ม5อันนี้คือเล่มที่ผมอยากจะอ่านที่สุดนะฮะเพราะว่า เราจะได้เจอกับปีศาจ คาตานะหรือว่าดาบนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าตะปูคือในอ่านเถื่อนเนี่ยมันเดี๋ยวแปลเป็นตะปูบ้างเดี๋ยวแปลเป็นดาบบ้างเดี๋ยวแปลเป็นคาตานะบ้างมันก็จะงงๆนะฮะผมก็เลยนี่เลยเจอของจริงเดี๋ยวแกะอ่านซะเลยนะฮะให้มันรู้ไปว่าสรุปตัวนี้ปีศาจอะไรนะฮะแต่ผมว่าน่าจะดาบแหละ นะแต่คาตานะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ เล่ม6ครับอันนี้ไม่สปอยดีกว่าเนาะแต่ว่านางมีความสำคัญนะฮะ สำหรับคนที่อ่านแล้วก็จะรู้แหละนะฮะแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้อ่านก็จะ นะนางสำคัญนะฮะช่วงกลางเรื่องเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นนี่ฮะ เนื่องจากจำนวนเล่มน้อยนะฮะเราสามารถค่อยๆรีวิวไปได้นะฮะอันนี้ก็เล่ม7นะฮะนี่พระเอกเดนจินะฮะเดนจิ แล้วก็ เหล่านักฆ่า ประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นคุณอะไรวะ โอ้จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว คือผมอ่านเมื่อไม่นานมานี้เองนะแต่ว่าผมจำชื่อนางไม่ได้แล้วเอ้ยตรงนี้ตัดออกดีกว่าเหมือนจะสปอยเลยนั่นนะฮะนั่นแหละฮะประมาณนี้ประมาณนี้ คือไม่ได้พูดตรงๆแต่พูดอ้อมๆมันก็เหมือนสปอยเนาะ ฮะ นี่ สู้กับปีศาจธนู นะฮะ ซึ่งเป็นเพศหญิงแน่นอนนะฮะ เล่ม8ด้านหลัง ครับคือเรื่องนี้มันมีความแบบว่า หักเหลี่ยมเฉือนคมกันอยู่ นิดนึงนะฮะแต่ นิดนึงไหมก็เยอะอยู่แต่ว่ามันก็ ค่อนข้างกลบด้วยแอคชั่นไปซะเยอะนะฮะ อันนี้คุณอากินะฮะและนี่ก็ แองเจิลคุงนะฮะคือ วันนี้เป็นผู้ชายนะฮะอย่าเข้าใจผิดอะไรไปแล้วก็อันนี้คือคุณอากิสมัยเด็กนะฮะเนี่ยคนเดียวกันนะ ด้านหลังฮะ เล่ม9กล้องไม่โฟกัสหรืออะไรโทษทีนะครับเพราะว่ามันกล้องมันค่อนข้างใกล้ก็เลย คุมยากฮะอันนี้คุณมาคิมะนะฮะ ก็จะเรียกว่าตัวละครหลักของภาคแรกนะฮะภาคนี้ เป็นตัวละครหลักเลยก็ว่าได้นะเพราะว่านางนี่ค่อนข้างมีบทเด่น คือถ้าไม่มีนางนี่พระเอกก็คงจะ ไม่มีเนื้อเรื่องต่อยืดยาวสาวความยืดมาได้ขนาดนี้นะฮะ เล่มที่10ก็จะเจอคุณมาคิมะนะฮะนี่ เดนจิอยู่นี่นี่กำลังกอดอยู่เลยนี่กอดอยู่เลยเนี่ย คือนางเป็นรักแรก ของเดนจินะฮะ ส่วนนางรักเดนจิไหมอันนี้ต้องไปดูกันในเรื่องนะฮะอันนี้ไม่ได้ spoil นะ แล้วก็เล่ม11นะฮะพระเอกของเราได้ขึ้นปกสักที คือเล่มแรกมันเป็นภาพของ Chain saw man ไงแต่ว่านี่คือเดนจิไงกว่าเดนจิจะได้ขึ้นปกนี่ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะฮะถึงขั้นจบซีซั่น1เลยทีเดียวนะฮะเรียกเป็นซีซั่นเลยเนาะจบภาค1เลยนะฮะก็ประมาณนี้ เดนจินะฮะ ก็ผมคิดว่านะ ปกด้านในก็น่าจะ เป็นสีเหมือนเล่มหนึ่งไหมแต่ว่าน่าจะไม่ใช่สีเขียวกันทั้งหมดหรือเปล่า ไหนผมขอดูเล่ม2นิดนึงนะฮะ มาเรามาดูด้านในปกเล่ม2นิดนึงนะฮะว่ามันเป็นสีเขียวเหมือนเล่มแรกหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่สีเขียวก็คงคละสีแน่นอนนั่นไง ว่าแล้วนะฮะเป็นคละสีนะ อันนี้คือ ตรงนี้นี่คือกล้องมีปัญหานะฮะในเล่มจริงไม่มี <laughs> เดดพิกเซลตรงนี้นะคือมันก็เป็นปกตินะฮะ คือกล้องไม่ค่อยดีป่ะ งั้นก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Chainsaw Man เรียกว่าไงภาค1นะฮะซึ่งภาค2เนี่ยในญี่ปุ่นเขาก็เริ่มตีพิมพ์เล่ม12แล้วนะฮะแต่ว่า ในบ้านเราเล่ม11ก็คือเล่มสุดท้ายแล้ว ก็ต้องรอดูว่าพี่สยามนี่เขาจะปล่อยเล่ม12มาตอนไหนนะฮะซึ่ง ส่วนตัวผมคิดว่าผมจะรอรีพิมพ์ แบบว่า แบบว่าเหมือนอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าพิมพ์ใหม่นะฮะมันจะบางแล้วก็กระดาษก็จะดีกว่านะฮะซึ่งถ้าเล่ม12ออกมาผมก็คงจะไม่รีบซื้อในทันทีเพราะว่ามันคงจะเป็นแบบว่าพิมพ์เก่าแน่นอนอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ยังไงก็ที่ห่างหายไปนานก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะฮะ ถามว่าจะ ลงคลิปอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมไหมก็อันนี้ไม่รู้นะครับเพราะก็ต้องดูกันไปว่าเรามีแรงแค่ไหนเรามีพลังงานเหลือในการอัดคลิปตัดคลิปแค่ไหนนะฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ กล้องมันใกล้มากเลยนะเนี่ย